เอาละครับ วันนี้ก็ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปลง Infinity ด้วยคีระนะครับ คือถ้ามาคนเดียวก็ให้เอาอิทาจิออกแล้วก็ใส่ อืมใช่ไหมนะ เออร์วินเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนเรา วิทเอาเมอร์ลิน เอาเออร์วิน แต่ว่าถ้ามีตัวอีกเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเพราะผมจำไม่ได้ละครับ แล้วก็ตัดไปตอนเริ่มเกมเลยกันดีกว่าครับโอเคครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ อยู่ในเกมนะครับ เริ่มมานะครับ ให้กดเป็นโหมดปกติแล้วก็วางเซเบอร์ทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ครับ เวลามัน skip wave แรกนะครับ ก็จะได้เงินมาอัพเซเบอร์ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวดูตามผมเลยนะครับ วางไปเลยครับ แล้วถ้ามากับเพื่อนครับ ต้นเกมนะครับ ให้เพื่อนวางวิททันทีเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยวผมจะ speed ให้ก่อนนะครับ เราก็ทำการอัพเซเบอร์ไปเลยนะครับ ที่มันหลุดมายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะเลือดบ้านเราเยอะนะครับ โอเคครับ แล้วก็วางเซเบอร์ตัวต่อไปเลยนะครับ แล้ววางเซเบอร์ตัวต่อไปครับ ให้อัพขั้นหนึ่งตามเลยนะ ผมจะ speed ยาวๆจนกว่าจะอัพเซเบอร์ตันครับ งั้นอัพเซเบอร์ยังไงก็ได้ครับ นั้นให้เพื่อนวางตัวอะไรก็ได้เลยนะครับมันการดักไว้ครับ ตอนนี้เราอัพเซเบอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับทำการวางลูฟี่และอัพเต็มเลยนะครับ ตัวหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเราจะวางลูฟี่กันนะครับ อีกตัวหนึ่ง วางลูฟี่อีกหนึ่งตัวครับ อัพสี่ขั้นนะครับ ผมก็ buff เมอร์ลินไปนะครับทำให้ลูฟี่ระยะไกลขึ้นมาก ผมตัดภาพไปตอนวางบูมาเลยดีกว่าครับ แล้วก็วางบูมาครับ แล้วก็อัพรัวๆไปเลยนะจนกว่าจะตันครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนบูมาอัพเต็มเลยดีกว่าครับ นี่บูมาเราอัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการวางลูฟี่แปดตัวเลยนะครับ แล้วก็รอเงินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอัพลูฟี่ตันแล้วนะครับเอ้ยแต่ลูฟี่อ้วนนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับค่อยเก็บตังค์วางคีรานะครับ ตัดภาพไปตอนเงินพอเลยนะครับ ว่าถ้ามีอะไรระหว่างนั้นเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตอนนี้เวฟสามสิบสองเราก็จะทำการวางหนวดดำเลยนะครับ นี้ปรับเป็นล้านครับ ทำการอัพแค่สองขั้นพอนะครับ หนวดดำตรงนี้ก็ปรับเป็นล้านเหมือนกันนะครับ แล้วอัพสองขั้นครับ ตรงนี้ก็ปรับล้านครับ สองขั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ปรับเป็น first ครับ แล้วอัพสองขั้นนะครับ ตรงนี้ปรับเป็น last ครับ ตรงนี้ก็ปรับ last เหมือนกันครับ นี้ผมวางผิดนะครับ ไม่ต้องมามาทำตามผมนะครับ วางตรงนี้ปรับเป็นล้านครับ วางตรงนี้ปรับเป็น first ครับ ครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นการวางหมวกดำเรียบร้อยแล้ว ทุกคนครับ ผมลืมไปนะครับว่าผมสามารถวางคีราได้แล้ว ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะครับ ผมลืมลืมดูไปเลย ถ้าทุกคนมีตังล้านห้าแล้วแล้วก็ก็วางได้เลยนะครับ นี่ผมก็ให้เพื่อนวาง buff แล้วนะครับ เออร์วินสองตัวพอนะครับ ระหว่างนี้ถ้าทุกคนเห็นผมเห็นเพื่อนผมวางเออร์วินเยอะๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ คือเออร์วินตัวที่สองมันไปโดนกับคีราครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็จะตัดภาพไปตอนอัพคีราได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตัดภาพกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้มีเงินพออัพคีราได้นะครับ อัพคีรากันเลยก่อนกดคีราให้เพื่อน buff เออร์วินแล้วก็ buff เมอร์ลินด้วยนะครับ ให้ buff เออร์วินก่อนแล้ว buff เมอร์ลินตามนะครับทำตามภาพเลยครับ เดี๋ยวดู damage นะครับ โอม หกสิบเอ็ดจุดแปด บี ครับ ทำการปิด auto skip แล้วรอไปเรื่อยๆครับจนกว่าคีราจะสามารถกดได้อีกทีหนึ่งถ้าไปตอนกดคีราได้กันเลยดีกว่าครับมันกดได้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมตัดมาตอนดองมอนไว้เยอะเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ไม่เสียเวลานะ
ทำตามคลิปต่อไปเลยนะครับ เหมือนเดิม
เพื่อน buff เออร์วินให้เพื่อน buff เมอร์ลินตา สามสองหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ บี ครับ ไอทาจิกันไปเลยนะครับ วางกันยังไงก็ได้ครับวางไปเลยครับเพราะเดี๋ยวก็แพ้แล้ว แพ้แล้วครับ เจอกัน ไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมกับการลง Infinity ด้วยคีระนะครับ ได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ บี นะครับ ขอให้ทุกคนนะเอาไปใช้ให้ได้นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย